สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเข้าสู่ EP ที่ 10 นะครับที่เราเดินทางมาเที่ยวภาคใต้นะครับ วันนี้เรายังอยู่ที่เกาะสมุยเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ที่พักเดิมครับโซเกาะกูนนะครับ แต่วันนี้นะครับเราจะออกจากเกาะสมุยนะครับ โดยการนั่งสปีดโบ๊ทไปเที่ยวที่ไหน
หมู่เกาะอ่างทอง
นี่นะครับ คุณนายไปหาข้อมูลมานะ ไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ ทุกคน ตอนนี้ครับก็มีรถมารอรับแล้วนะครับ เขาบอกว่า8โมงถึง8โมงครึ่งนะครับ ก็ไม่เกินเวลานะทุกคน8โมงครึ่งพอดี ไม่ได้ขับนะวันนี้ จอดไปแล้วครับ Forza ไป รวมทริปครับผม ตอนนี้นะครับก็ได้เวลาลงเรือแล้วครับ ดู ผู้คน เยอะมาก ไปลุยกันครับ ถึงแล้วครับ เกาะว่าวนะทุกคน นี่เลย สวยไหม
สวย
ทะเลเป็นไง
ใส ต่อไปนะคะจะเป็นกิจกรรมดำน้ำ ที่เกาะว่าวไปดูกัน
หลังจากนี้นะครับก็จะเป็นกิจกรรมการพายเรือคายักเล่นนะครับ แล้วก็กดแมสออกได้แล้วนะครับ
ซ้าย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  ซ้ายซ้าย ซ้าย
แบ่งให้อยู่แบ่งให้อยู่ แบ่งให้อยู่
ซ้ายซ้าย
แบ่งให้อยู่แบ่งให้อยู่ โอ้ my god
ซ้า ยซ้ายติดแล้ว
จับกล้องดีๆจับกล้องดีๆ ออกมาแล้วออกมาแล้ว โอ้หัวฉัน
โอ้โหขึ้น
โอ
เลี้ยวเลี้ยว้เลี้ยวค่อยๆเลี้ยวนะภูขึ้นแรงมากเลยนะ
จับกล้องแน่นๆ
เย็นเท่ ใจสั่นเ
เป็นไง โอเคหลังจากนี้นะครับก็จะไป ขึ้นเขา
ใช่
ทะเลในครับเกาะแม่เกาะ
เขาเรียกว่าเกาะแม่เกาะใช่ไหมพี่
เกาะแม่เกาะครับ
โอเค
ไม่ได้เกาะแม่กินนะเกาะแม่เกาะ
<laughs> โอเคครับไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ
สัมภาระกระเป๋าอะไรที่ไม่จำเป็นเอาไว้ในเรือได้เลย
ว้าว ดูวิวดิทุกคน สวยเนาะ ตอนนี้นะครับเราก็ได้มาถึงจุดสูงสุดแล้วนะเป็นจุดชมวิวเนี่ยนะครับที่เขาเรียกว่าทะเลในทุกคนเห็นปะ สวยไหม ว้าว มีทางลงอีกนะทุกคนเดี๋ยวพาลงไปนะครับให้ชมวิวตรงนี้ก่อน ก็ฟิลนี้ก็ว้าวแล้วนะดูดิ โอ้สุดยอดครับ แนะนำนะ คุ้มไหม ดูเดินมากินไป โอเคครับไปเตรียมไปลุยที่อื่นต่อครับ
ได้เวลากินข้าวแล้ว
ตอนนี้ครับเราก็กินข้าวจนอิ่มเรียบร้อยนะครับ ตอนเนี้ยที่เราหอบอยู่อ่ะ เป็นเส้นทางการเดินขึ้นเขาผาจันจรัสนะครับ ระยะทางเขาบอกประมาณ500 เมตรนะทุกคน เดี๋ยวพาไปชมนะว่า เส้นทางมันเป็นยังไง และวิวมันเป็นยังไง ไปดูพร้อมกันครับ ไหนดูวิวดิ ถึงแล้วใช่ไหม ฮะ
อีก50
<laughs> ไอเราก็คิดว่าถึงแล้ว โอ้โห
ไปต่อ
นี่ โอ้โห ยังไม่ถึงนะทุกคน โอ้โห นู่น โอ้
มันอยู่ตรงไหนของโลกใบนี้
ดูวิวดิ
อยู่ดาวอังคารแล้ว
สุดยอด
นั่นใจเห็นไหม
<laughs> ไหวไหม ตอนนี้นะครับ เราก็มาถึงจุดสูงสุดแล้วนะครับ พี่ขอชื่อเกาะทีนึง
เกาะวัวตลาดครับ
วัวตาหลับนะครับ
ครับนี่ชาวที่เขาเรียกแพจจาระ
อ๋อ
แต่ว่าเราตาเหลือก
<laughs> ทุกคนนี่คือเว็บนะครับ
น้อยครับยังเบาครับ
โอ้โห มาแล้ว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 โอ้ ทุกคนครับตอนนี้นะครับเราก็อาบน้ำกันเสร็จเรียบร้อยนะครับคุณนายจะไปขับรถเล่นที่หาดหินตาหินยาย แล้วก็หลังจากนั้นก็หาอะไรกินนะครับโอเคบอกเลยเหนื่อยจริง งอมอ่ะ
งอมง่วง
ใช่ โอเคไปลุยครับหินตาหินยายครับทุกคน
อันนี้คือหินยายนะคะส่วน อันนู้น คือหินตา
นะครับตอนนี้นะครับเราทั้งคู่นะครับก็กลับมาที่พักเป็นที่เรียบร้อยนะครับที่โซเกาะปูนนะครับเป็นไง2 คืน
งอม
โอเคแล้วหลังจากนี้นะครับเราก็พรุ่งนี้เตรียมกลับไปที่สุราษฎร์เนาะ
ใช่
โอเคก็ขออนุญาตปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่ EP ต่อไปนะคะ